ตอนนี้นะครับ เรากำลังขึ้นกิ่วแม่ปานนะครับผม นี่คือทางครับ <laughs> คุณคือใครเนี่ย
ไม่บอกหรอก
เจนนี่ เจนนี่ ตอนนี้นะครับขึ้นมาน่าจะประมาณหกร้อยเมตรแล้วนะครับผม หมอกยังหนาอยู่นะครับ ไหวไหม
อย่าเพิ่งถามเนาะ
เลยอีกประมาณสี่ร้อยเมตรครับ
ดูดิ ดูไม้เท้า
ใกล้ถึงแล้ว
น้อง
ไม้เท้านี่เหรอพี่ปอย
ชน
ไปของเอาของใครมาก็ไม่รู้นะ ไปปล้นเขามา
ชน
นางเอกอยู่นู่นครับ
นางเอก
นางเอกขอมือหน่อย
บาย
ไปไปต่อครับ ไปต่อครับ อ่ะ มันเป็นยังไงครับ ขอมือหน่อยได้ไหม เออไม่ได้ไหว
กล้าไปถ่าย ตรงนี้ปานลอง
มาถึงแล้วนะครับ
อาทีกระแหวนเดี๋ยวนะ
หมอกเยอะมากๆ อากาศเย็นมาก
จะดำ
ๆ โอ้โห มีสองชั้นนะครับ
ใส่เสื้อมาสามชั้น
โอ้โห นี่ไง ไม่มีฝนก็มีหมอก พี่หนึ่งฮะ
ห้าเก้าห้าจุดหนึ่ง พี่เจนดูกับพี่นิด
สวยมาก สวยมาก อุ่นจากอ้อมกอดผมบอกได้นะครับ อ้าวอ้าวแล้วไม่บอกอ้าวไม่ได้บอกแล้วโอ้โอ้โอ้
รีดิ
มาด้วย
สตันคา
มันต้องล้มนี่มันต้องล้ม
ไม่ใช่เพราะคือแบบในฉากมันไม่ได้ล้มไงตอนแรกจะล้มรถเขาแพง
อ๋อ มีเหตุผล
นึกว่าใคร นึกว่าใครสั่งหมูกระทะ
ผมคิดว่ารถส่งพระอย่างนี้
ทุกคนไม่ไหวใช่ไหมครับ
ยังไงครับยังไง
คนไหนคนไหนไม่ไหวครับ
ผมต้องเป็นคนดูแลทุกคนที่
เออยังไงครับ ยังไงครับ
นี่ไม่พูดไม่จาเลย
ป้าป้า
อย่าหาทำ